สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักทั่วไปโดยรวมสำหรับราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า สำหรับวันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ แอดมินจะแนบไว้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ ท่านใดสนใจหินมงคลแล้วก็ลูกปัดมงคลนำโชคนะคะ แล้วก็วัตถุมงคลอื่นๆ คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิป อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็ติดต่อแอดมินนะคะเอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะเช็คพลังงานหลักก่อน แล้วก็เริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็น คนโสด คนคุยไม่ชัดเจน คนมีคู่ไล่เรียงกันไปนะคะ ขอทราบเรื่องราวความรักราศีพิจิกค่ะ เป็นยังไงบ้างราศีพิจิก โอ้โห พลังงานดึงดูดคนที่ เอ่อ เหมือนกันเข้าหากันนะคะ ในเดือนพฤษภาคมอาจจะเป็นช่วงเดือนที่คุณแฮปปี้มีความสุขที่สุดในเอ่อเรื่องราวของความรักนะคะ โดยรวมทั้งหมดในทุกๆสถานะ เจสันมีความรู้สึกว่าไพ่พลังงานหลักอะต้องการที่จะบอกว่าคุณจะมีการเปลี่ยนผ่านการเกิดสิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่สิ่งเดิมนะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็เหมาะสมที่สุดที่ Universe น่ะจะจัดส่งมาให้คุณนะคะ พลังงาน Third Eye เนี่ยทรงพลังมากเลยนะคะ แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้อยู่ว่าคุณต้องการอะไร แล้วคุณน่ะก็จะได้รับสิ่งนั้นในช่วงเดือนพฤษภานะคะ หรืออาจจะเลยไปก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันในทุกๆสถานะ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก เอ่อ ความรักของคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอทราบพลังงานเรื่องราวความรักของคู่ที่เป็นประเด็นนะคะ ความรักคู่ที่เป็นประเด็น ความรักคู่ที่เป็นประเด็นค่ะ ราศีพิจิกนะ อืม พลังงานรีคอนค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ เพราะเป็นพลังงานหลัก คู่ที่เป็นประเด็นในที่นี้จะมีความรู้สึกว่าเป็นพลังงานที่ดีอ่ะ อาจจะเป็นคนที่คุ้นเคยเคยคุยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้กลับมา reunion อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูสิ พลังงานเขาดีอ่ะ ไม่ใช่พลังงานของคนที่เคยทำร้ายจิตใจกัน ดังนั้นใน part นี้ มันมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่ของคนที่เคยรู้สึกดีต่อกันมากกว่านะคะ จะไม่ใช่คนที่ทำร้ายจิตใจคุณ ทำให้คุณเสียใจ นอกใจ เอ่อ เป็น Toxic อันนั้นไม่ใช่ไม่กลับมาแน่ พลังงานนี้เหมือนพลังงานคนที่คุณรู้สึกดีนะคะ ทั้งเขาและคุณรู้สึกดีต่อกัน แต่ณห้วงเวลาหนึ่งไม่อาจที่จะสานสัมพันธ์กันได้ อาจจะติดขัดขัดข้องในเรื่องของระยะทาง เรื่องของเวลา เรื่องของตอนนั้นไม่พร้อม ตัวคุณอาจจะไม่พร้อมนะคะ แล้วก็อยู่ไกลกันนะคะ อาจจะไม่มีความเชื่อในตอนนั้นเรื่อง long distance นะ อาจจะเป็นคนที่เคยตามจีบคุณมาก่อน หรืออาจจะสับกันได้ไว้เวอร์ซ่า คนนี้มีเกณฑ์จะได้ reunion return นะคะ กลับมาเจอกันด้วยความบังเอิญหรือจริงๆแล้วอ่ะด้วยโชคชะตามากกว่าที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้กลับหวนคืนมาเจอเจอกันนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงต่อคุณอยู่ก่อนแล้ว เพียงแต่เขาไม่ได้บอกมันออกมานะคะเร็วๆนี้อาจจะมีข้อความเซอร์ไพรส์จากเขานะคะ คือคุณยังรู้สึกดีกับเขาอยู่แหละ รู้สึกลึกๆในใจว่าเออถ้าได้เจอกันอีกก็คงจะดีนะ แล้วเดี๋ยวในเดือนพฤษภาคมนี้แหละ คุณจะได้รับข้อความจากเขาหรือเธอคนนี้แบบเซอร์ไพรส์ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณอยู่ และคุณเองก็อาจจะรู้สึกนึกถึงเขาขึ้นมาลอยๆ เสร็จแล้วเขาก็ติดต่อมาหาคุณจริงๆนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภานะคะ ระยะเวลา late ได้ไหมอ่ะถ้าเอาตามจริงพลังงานหลักมันอยู่ที่หมายเลขหกอาจจะหก หกสัปดาห์ขึ้นไปนะคะ หรืออาจจะก่อนเดือนหกมีเกณฑ์ว่าคนคนนี้จะติดต่อสื่อสารกลับมา แล้วมันแปลกตรงที่ว่าการกลับมาหนนี้ทำไมคุณรู้สึกดีจัง ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่รู้สึกเฉยๆ คุณกลับรู้สึกดี อยากไปต่อ อยากสานสัมพันธ์ เพราะพลังงานคู่แท้มันเริ่มจำกันได้ มันลิงก์กัน มันสื่อถึงกันนะคะ ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าพอได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง มันก็เลยอยากที่จะหวนคืน อยากที่จะสานสัมพันธ์ อยากที่จะเริ่มต้นด้วยความรักแบบจริงๆจังๆ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ไพ่ดีมากๆเลยเห็นไหมคะ ไพ่แห่งความสุข การเริ่มต้น The Sun นะคะ สามถ้วย Celebrate คนคนนี้กลับมาเพื่อที่จะคงอยู่ตลอดไปในชีวิตนะคะเอ่ออย่างที่บอกว่าอาจจะเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติได้ เพราะว่าไพ่ The Sun อ่ะมันเป็นไพ่ต่างชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นคนไทยที่อายุน้อยกว่ากันเยอะนะคะ ไม่คุณก็เขาน้อยกว่ากันเยอะ หรือมีความแตกต่างกันเยอะนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้หวนคืนกลับมาสานสัมพันธ์ แล้วก็เริ่มต้นความรักในชนิดที่ในอนาคตเนี่ยมี commitment เกิดขึ้น ถ้าดิวกันไปตอนนี้อีกสองปีข้างหน้ามีเกณฑ์ว่าจะได้มั่นหมายหรือว่าได้แต่งงานกันกับเขาหรือเธอคนนี้ที่ reunion นะคะ หวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หรือในเคสที่ไม่มีลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นรักครั้งใหม่ การ reunion กลับมาของคู่แท้ทางจิตวิญญาณก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ Twin Flame นั่นเองที่คุณจะได้เจอ นั้นเดี๋ยวเรามาต่อเนื่องกันที่คนโสดกันเลยนะคะ พลังงานเหมือนอ่านให้คนโสดจริงๆนะ แต่คนคนนี้คุณน่าจะได้เจอแล้วรู้สึกดีและได้หวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เกี่ยวเนื่องกับกับการกลับมาของคนที่พลังงานดีต่อคุณนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติต่างศาสนาได้ เกี่ยวเนื่องกับคนที่อายุน้อยกว่าเยอะได้ แล้วก็ในอนาคตนะคะ ถ้าได้เจอคนคนนี้มีเกณฑ์ว่าจะได้แต่งงานนะคะ เกี่ยวเนื่องชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ชาวราศีสิงห์ค่ะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อที่คนโสดกันเลยนะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้าง ขอทราบพลังงานความรักคนโสดค่ะ คนโสดราศีพิจิกนะ คนโสดราศีพิจิกแหมความรักกำลังจะเดินทางมาทักทายแล้วนะคะ ไพ่เทพีผู้เข้มแข็งไหนดูซิอ๋อไพ่คนโสดราศีพิจิกคนนี้ชัดมากๆเลย คุณจะได้เจอคนที่พร้อมฟันฝ่าอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมาอยู่ใกล้คุณนะคะ แล้วก็พลังงานคุณก่อนหน้านี้ถ้าเงียบๆเนาะอยู่กับบ้าน แต่ว่าเดือนพฤษภาคมไม่เงียบแล้วนะ มีเกณฑ์การเดินทางเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการเรียน แล้วก็ทำให้ได้เจอเจอความรัก เนื้อคู่ของคุณหนนี้อาจจะเกี่ยวกับชาวราศีสิงห์แล้วก็ชาวธาตุน้ำชาวราศีกันนะคะ เอ่อคุณอาจจะเจอคู่ของคุณแบบไม่คาดฝันทั้งๆที่ตั้งใจจะไปแค่เรื่องงานเรื่องเรียนอะไรแบบนี้นะคะเอ่อหรืออาจจะผ่านทางโซเชียลมีเดียแต่ว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตติดแฮชแท็กใดๆก็อาจจะดึงดูดเนื้อคู่เข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันเอ่อพลังงานด้านหลังสำรับคุณมีเกณฑ์ว่าจะได้คู่ต่างศาสนาไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาตินะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ part ของคู่รักที่เป็นประเด็นเนาะมีความต่างกันสุดขั้วนะคะแต่มีหัวใจดวงเดียวกันเหมือนหยินกับหยางอะค่ะดำกับขาวแต่ว่ามันสมดุลมันลงตัวนะคะเนื้อคู่ของคุณคนนี้เกณฑ์จะได้เจอคืออัศวินถือถ้วยมันยังไงก็น่าจะพฤษภานะแต่ถ้าจะเลทเลทหน่อยก็น่าที่จะ ก่อนเดือนกันยายนอะยังไงก็จะต้องได้เจอคนคนนี้แล้วนะคะที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตแล้วก็ ต่อให้จะอยู่ไกลกันหรือมีอุปสรรคแค่ไหนคนคนนี้เขาจะทำทุกอย่างให้เป็นเรื่องง่ายเข้าไว้สำหรับคุณอย่างที่บอกว่าคนที่ใช่อ่ะเขาจะทำทุกอย่างให้ง่ายเข้าไว้สำหรับคุณนะคะขอให้ได้เจอกันในเร็วๆนะคะเพราะว่าปลายทางข้างหน้ามันก็จะมีการแต่งงานการทำพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆอย่างถูกต้องก็ถือว่าหนนี้นะคะจักรวาลจะส่งเนื้อคู่ที่แท้จริงเข้ามาให้คุณนะคะเพราะว่าไพ่สปิริตเนี่ยมันเป็นไพ่ของเนื้อคู่คู่แท้อยู่แล้วนะคะที่คุณจะได้เจอนะขอให้ได้เจอในเร็วๆนะนะคะบุคลิกลักษณะหน้าตาอยากได้แบบไหนให้ตรงใจที่สุดไพ่ High Priest ขึ้นนะคะไปขอพรพลังงานเทพที่เป็นผู้หญิงได้เลยแต่ว่าไพ่ High Priestess เนี่ย อาจจะเกี่ยวกับพระแม่มารีได้ เจ้าแม่กวนอิมอะไรพวกนี้ก็เกี่ยวได้นะคะ พระแม่อุมาพระแม่ลักษมีก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ยังฉบฉบเฉียวเฉียวนะนะคะ หรือว่าตัวเราเองนี่แหละนะคะ ถ้าท่านใดเป็นสุภาพสตรีช่วงนี้ทำบุญนั่งสมาธิจะดึงดูดคู่มาได้ดีมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรราศีพิจิกนะคะ ขอทราบพลังงานคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีพิจิกค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีพิจิกนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีพิจิกไหนดูซิแหมไพ่ตัวตนของคุณขึ้นมาเลย คนนี้คุณจะเรียกได้ว่าทำตามใจตัวเองเนาะคือหมายถึง จะ <coughs> ขออภัยค่ะ จะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับคนที่ treat คุณเหมือนเป็น choice เป็น option อะไรแบบเนี้ย ซึ่งเหมือนคุณก็รู้ว่าเขาก็ทำแหละเนาะนะคะ เอาละราศีพิจิกเก่งมากๆเลยลูกนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีพิจิก พลังงานเนื้อคู่มาแต่ว่ามาในอนาคต ดังนั้นคนคนนี้ แอบซ่อนมีคนคุยอยู่แน่ๆนะคะ ซึ่งตัวคุณก็รู้สิความเป็นตัวคุณอะรู้อยู่แล้ว ดังนั้นในช่วงเดือนพฤษภาคุณอาจจะหันเหหรือไปให้โอกาสคนอื่น ซึ่งความคิดตรงนี้ค่ะ มันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเลยเห็นไหมคะ เพราะคนที่คุณหันเหไปหาหรือให้โอกาสอะ คือเนื้อคู่ของคุณ คู่แท้ของคุณด้วยที่กำลังจะเข้ามานะคะ ดังนั้นราศีพิจิก คนคนนี้ถ้าคุณตัดสินใจว่าจะบล็อกแต่ลังเลอยู่บล็อกได้เลย หรือคุณอาจจะเงียบไม่คุยต่อก็ทำได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าในอนาคตอันใกล้หมายเลขหกอีกแล้วนะคะ อีกหกสัปดาห์หรืออาจจะหกวันก่อนเดือนหกคุณได้เจอเนื้อคู่ของคุณแน่ๆ เป็นชาวต่างชาติหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณนะคะ ฐานะมั่งคั่งร่ำรวย เข้ามาพร้อมกับความสุขสบายในชีวิตที่คุณสมควรที่จะได้รับมาตลอดชีวิตนะคะสำหรับราศีพิจิกทุกท่านทั้งผู้ชายและผู้หญิงแหละนะคะ คุณผู้ชายก็จะโชคดีมากที่ได้เนื้อคู่ที่เก่งนะคะมีพร้อมทุกอย่างแล้วเขาก็ไม่เอาเปรียบไม่ดูถูกคุณด้วยสามารถก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้อย่างมีความสุขสบายใจ อนาคตความรักจะเปลี่ยนแปลงด้วยตัวคุณเองสำหรับราศีพิจิกดังนั้นอะไรที่ไม่ใช่ไม่ตอบโจทย์ถ้าคิดอยู่ในใจตอนนี้ว่าจะตัดไพ่เคลมว่าตัดได้เลยเพราะเดี๋ยวสิ่งที่ดีที่ยิ่งใหญ่กว่าจะเข้ามาแทนที่เองสำหรับคนคุยไม่ชัดเจน เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีพิจิกด้วยกันเกี่ยวเนื่องกับการตัดสินใจที่ถูกต้องที่เกิดจากตัวคุณเกี่ยวเนื่องกับความไม่ชัดเจนที่จะยังคงอยู่นะคะเกี่ยวเนื่องกับการเริ่มต้นใหม่แล้วก็จะได้เจอเนื้อคู่เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดิน <coughs> ขออภัยค่ะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ เอาล่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นเป็นยังไงบ้าง ราศีพิจิกคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น ราศีพิจิกคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ความรักหวานชื่น ต้องบอกว่าฉ่ำแหละ เขาไม่มองใครเลยนะ มีแค่คุณคนเดียวในใจนะ ไพ่เนี้ย นะคะ ตัวคุณเองก็รู้สึกมีความสุขกับความรักครั้งนี้ดีมากๆเลยนะคะ ดูสิไม่เหลียวมองใครจริงๆนะ มีแต่เธอคนเดียว นะคะ คุณแฮปปี้มากๆนะ คุณเป็นคนที่กำหัวใจเขาไว้ทั้งดวง เดี๋ยว clarify ฝั่งเขาให้ ไพ่ดาบมันเยอะใช่ไหม เดี๋ยว clarify ให้เห็นไหม ไม่ว่ายังไงก็มีแต่เธอคนเดียวแหละ ไม่มีทางที่จะไปไหนอีกต่อไปนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้ ภายในเดือนสิบ ก่อนหรือหลังเดือนสิบ มีเกณฑ์จะคุยกันเรื่องการแต่งงานนะคะ เพราะไพ่แต่งงานขึ้น มีเกณฑ์การคุยกันเรื่องมั่นหมาย เรื่องการแต่งงาน เรื่องการสร้างครอบครัวนะคะ ดังนั้นในเดือนพฤษภาคม คู่ของคุณอาจจะรื้อฟื้นถึงแผนการเดิมๆที่จะเกิดขึ้น ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข รู้สึกเป็นที่รักอ่ะ รู้สึกเหมือนคุณได้รับการเอาอกเอาใจใส่ใจจากคู่ของคุณดีเหลือเกิน ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกมั่นอกมั่นใจในความรักครั้งนี้ในอนาคตปิดจ็อบสักทีนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้แต่งงาน แต่ตัวคุณน่ะจะต้องเก็บเสื้อผ้าเข้าของย้ายถิ่นฐานนะคะ ไม่ว่าจะย้ายไปอยู่แดนไกล หรือว่าย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด แต่มีเกณฑ์การจะต้องโยกย้ายแน่นอน ถามว่าโยกย้ายดีไหมดีสิ ดีนะคะ พลังงานราศีพิจิกอ่ะจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตลอดในทุกๆรอบ หกถึงเจ็ด ปีอยู่แล้วนะคะ ตาม เอ่อ vibration นะคะ ตามแถบตะวันตกเนี่ย ทาง vibration ของราศีพิจิกเนี่ย จะเรียกได้ว่าวนหมุนเวียนเปลี่ยนไปในในรอบ หกถึงเจ็ด ปี ถ้ามีเกณฑ์การโยกย้ายการทำงานโยกย้ายที่อยู่ชีวิตคุณจะมีแต่ดวงขึ้นนะคะ สังเกตดูเราจะเป็นลักษณะแบบนี้ ระยะเวลาการเคลื่อนย้ายอาจจะคลาดเคลื่อนได้แต่อยู่ในช่วงนี้แหละ หกถึงเจ็ด ปีนะคะ ดังนั้น ในเรื่องของการแต่งงานกำลังจะเกิดขึ้นแล้วจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะนำพามาซึ่งครอบครัวอบอุ่น รวมถึงฐานะทางด้านการงานการเงินก็จะดีจากคู่ของคุณด้วยนะคะ เช่นเดียวกัน นะ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข การวางแผนชีวิต การวางแผนครอบครัว การก้าวไปข้างหน้า การถือกำเนิดชีวิตใหม่ กลายเป็นชีวิตคู่ที่มีแต่ความสุข ร่ำรวยมั่นคงสุขสบายที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้แหมดีใจจังเลยอ่ะ ดีใจกับราศีพิจิกนะ นะคะ เอาล่ะ เกี่ยวเนื่องกับโชคลาภทางความรักด้วยพอได้หนึ่งเหรียญ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุไฟ เกี่ยวเนื่องกับการมั่นหมาย เกี่ยวเนื่องกับการโยกย้ายถิ่นฐานนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ